ป๊าดพี่น้อง
ในหลุมเนาะ
ออกในหลุมครับ
ขายาวแฮะ
จูมขาใหญ่ๆครับ
นั่นละดอกนี่พี่น้อง ขาเห็ดอุ มันซ่อนขาแห่งจ้ะพี่น้อง อู้เหงา
เงานี่ มีแต่อ้วนๆเนาะ
ขาพี่น้องเอ้ย
ระโงกเหลืองครับ
สองจูมจ้ะพี่น้อง
จุ่มหนึ่งครับ
อืม
อืมมีแต่งามๆเนาะ
จ้ะเป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง
ระโงกขาวครับ
จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง
โอ้ฝนก็แห้งพอฝนครับบ้านนี้ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ เอฟ ซี ครับที่ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกน้ำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า ก็มาพบพ้อกันที่เก่าแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาเขาป่าคือเก่านี่ละจ้ะแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
ฝนเริ่ม
ฝนก็เริ่มหย่อยแล้วจ้ะพี่น้องก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิมานบ่ไปเลยจ้า
ฝนตกมาแล้วครับพี่น้อง ไปรอลุ้นเบิ่งนำกันครับมาไม้เก่าครับพี่น้องป่าปะนองเมกตำบลในคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับวันนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็ไปรอลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิมานบ่ครับ
หมานเห็ดระโงกแต่เช้าเนาะเช้ากอยมื้อนี้
ขี่รถมาพอเลยจ้ะพี่น้อง
ข้างทางครับ
จูมหนึ่งกับบานเนาะ
สองบานพุ่นเด้ บานหนึ่งอยู่หลุม
ตัวนั้นขึ้นบ่ได้เด้อนี่จ้ะ <laughs> มึงเนี่ยบ่นะ
เมื่อวานคือบ่เห็นเนาะ
หวานจะเป็นไผ่อันกำลังสวดขึ้นมาจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
อืมดอกจะกุเลยจ้ะ ขา
มีแต่ดอกงามๆคือเก่าเนาะมื้อนี้
จ้ะงามคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าสิน้อยสิหลายก็ลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ มื้อที่สามเนาะสาวกอย
จ้ะ
จูมขาใหญ่ๆครับ
นั่นละดอกนี่พี่น้อง ขาเห็ดอุปโปอยู่เนาะ มันซ่อนขาแห่งจ้ะพี่น้อง โอ้มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะบ่าวนัดบ่นี่
มีแต่จูมใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ ป๊า
โอ้ยขา
ขา
ขายาวแฮงครับ
งามแฮงเนาะ อืมดอกนี่พี่น้อง ท่านเฒ่าท่านยังเนาะกำลังงามจ้ะดอกใหญ่ อืมพี่น้อง
ใหญ่แต่ใหญ่งามอยู่เนาะ
จ้ะ
บานแข็งครับ ดอกว่าใหญ่ก็บ่เห็นเพิ่นเนาะสกอย
จ้ะ
เพิ่นอยู่ในใบตองนาๆครับ
พี่บ่าวนัดดอกหนึ่ง
ใบตองเพิ่นหนาเนาะ สกอยเขี่ยมาขางกันมาเห็นอีกครับ
เปิดไปตองขึ้นจ้ะพี่น้อง
สิมีอยู่ไปจักเนาะสกอยเนาะใต้ใบตองเนาะ
จ้ะ จูมบนเนาะ งามไหมจ้ะ
สองจูมครับ
งามเลยจ้ะ กำลังจูมเนาะ
จะจูมขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
จูมเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เห็ดบดดินครับ
งามเนาะ ขาพี่น้อง
ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะขาเห็ดตะปูอยู่จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
อู้เหงา
เงานี่ มีแต่อ้วนๆเนาะ
ขาพี่น้องเอ้ย
แต่งามๆครับ
ขาเห็ดตะปูอยู่เนาะ
ดอกงามไหมครับ
นี่เป็นขาใหญ่ๆแล้วนะ
หมดดินนี่ครับอุ้ยขา
ขายาวดีเนาะ
เพิ่นอยู่ในโฮมสแบงเนาะ
จ้ะบ่าวนัด
ไม่ต้องสแบงหนาครับ ขายาว
อันเพิ่นบ่ผูก็บ่เห็นเนาะ นี่ไง
อืม
บ่าวนัด
ใช่ละ
เอ้าเปิดถึงกระแมนแล้วตอนนี้
ขึ้นดอกบ่โผล่ขึ้นก็เลยสิบ่เห็นเนาะ
จ้ะ เป็นเงาอยู่ ดอกนี่ คุณน่ะ
เพิ่นอยู่ใต้ใบตองครับ จุ่มหนึ่งครับ
ดอกยังบ่ทันใหญ่แห้งอยู่เนาะ
ผึ้งขมิ้นครับ
ดอกใหญ่เนาะ
แต่ว่ายังแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ จูมหนึ่งนะ
มันนี้เห็นห่างความหวานอยู่เนาะ
จ้ะ นี่พี่น้อง ป๊าด
อุ้ยขา
คือดอกใหญ่คักแต่เนาะ
ละโงกขาวครับ
จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง
โอ้ยฝนก็แห้งพอฝนครับบานนี้
เห็ด ดอกใหญ่
ผึ้งขาลายครับ
สองดอกเนาะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะขาตะปูเลยจ้ะนี่
ละโงกเหลืองครับ
สองจูมจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานเขาคอยว่าเห็นบานเพิ่นเนาะ
จ้ะ เมื่อวานยางมานี้เลยละจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเมื่อวานเป็นไผ่เนาะ
กำลังได้เลื่อยเครื่องตาเนาะสกอเป็นเห็ดบดดินเห็ดผึ่งขาลายครับ
จ้ะ
แล้วก็เห็ดระโงกพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ อันนี้บ่แม่นเห็ดระโงกขาวเด้อครับพี่น้อง เป็นเห็ดระงากครับ ลักษณะคล้ายกันกับเห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง กินบ่ได้ครับอันนี้เป็นเห็ดเบื่อครับ
ดอกนี้งามคักเนาะ ฝนตกแห้งแนมหายากจ้ะพี่น้อง สีว่ามันใบไม้เลยเนาะบัดนี้
เห็นห่างๆเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นสกอยเอาบ่
ใส่ดอกนี้ไป ที่สองสามดอก
ถือฝนเนาะ
จ้ะ
ฝนตกแห้งครับบางหันจนได้ไปหลบฝนก่อนพี่น้อง ฝนก็มาเลยครับพี่น้องบัดนี้
ตกอีกแล้วเนาะ
ตกเบิดมือบ่มื้อนี้ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องบัดนี้ มันสิได้ไปหลบฝนก่อนอีกบ่เจ้ากอยมื้อนี้
อันนี้เป็นเห็ดเบื่อครับพี่น้อง ลักษณะดอกเพิ่นครับ คล้ายๆเห็ดระโงกครับพี่น้อง แต่ว่าดอกเพิ่นสิมีจุดดำๆครับ แต่ว่าอาจจะกินได้อยู่พี่น้องแต่ ทางบ่าวนัดสิบ่ค่อยนิยมกินครับ บ่กินเลยล่ะพี่น้อง แต่มีหอยเดือกินก็น่าจะกินได้ครับ บ่าวนัดก็สิพยายามคันเห็นก็สิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องเห็ดเบื่อ ลักษณะเพิ่นครับ บดดินจุ่มหนึ่งครับ ดอกมันใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ ดอกรุ่นนี้แม่นแล้วเนาะ เอ้าหลายดอกคือกัน
อืมเป็นจุ่มเลย
ดอกยังน้อยอยู่เนาะ
ดอกรุ่นนี้นะเนาะพอดีงามครับ
จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับที่นี่ วนหำเพิ่นเนาะสีเข้มแฮงครับ
จ้ะ
สียังจะคือใบไม้เนาะ
มันจะแนมหายากจ้ะพี่น้อง ใหญ่ๆเนาะ
โอ้ย
งามแฮงเนาะ
เห็นห่างๆแต่ว่าแต่ละดอกนี่งามคักเนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่ๆหนาๆครับ อยู่ข้างกันครับ
อืม
โอ้ยดอกเนาะ
งามแฮงจ้ะ ดอกนาดีแฮงเนาะ
เก็บเห็ดล้อทางครับวันนี้
เป็นถือฝนเปื้อนเนาะบัด
มีแต่ดอกงามๆเนาะ
จ้ะ ใช่
เห็ดดอกน้ำเลาะทางเนาะ
จ้ะ ฝนถือเพิ่นเนาะ ค่ะ
ขาสั้นๆเนาะ
ตุปุอยู่จ้ะพี่น้อง อืมดอกงามแฮงเนาะ
เห็ดหน้าหวานเนาะนี่
จ้ะ มีดอกเดียวเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งบู๊ ค่ะ ปู๊ย
มันจะขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ อืมพี่น้อง
อุ้ยขา มีแต่ใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ ที่ดอกหนึ่งโอ้ย
โอ้ ดอกใหญ่เป็นครับอันเนี้ย
เป็นเหงาอยู่เนาะ ดอกจะปูจะกีอยู่เนาะ ขาคือสันแต่เนาะ
ขาสั่นๆเนาะ
จ้ะ มันบ่ดีก็บ่เห็นจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้ขึ้นสูงเนาะ
อืมมีแต่งามๆเนาะ
จ้ะเป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง เป็นเงาเลยเนาะ
มีแต่งามๆเนาะ
จ้ะ อืม เบิ่งเนี่ยจ้ะพี่น้อง อีหยังอะแนวนี้ ว่าแม่นบ่แม่นเนาะ
มันใบไม้เนาะ
จ้ะ อืมคำสอนแห่งจ้ะพี่น้อง พาเฮ็ดตุกุตะกี้เลยเนาะ แต่ละดอกนี่ นี่จ้ะ ดอกนี้เนาะ เอาคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง
ในหลุมนี่เพิ่นก็มักเกิดเนาะ
อ๋อ จ้ะ ดอกงามสำเนาะเกิดในหลุม อันบ่าวนัด
โอ้ขายาวแฮะ
อันนี้
เออ นี่ก็ย้อนสิให้เห็นเนาะ
คันบ่นั่งลงก็บ่เห็นเนาะ
เพิ่นออกนอนๆเงียงๆไปครับ มีแต่ขาใหญ่เนาะ
อุ้ยนี่บ่าวนัด คุณน่ะ
โอ้ ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นจุ่มเลยครับ
เอารูปไหมเนี่ย
จุ่มหนึ่งครับ
อืม อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ย
ขาใหญ่เนาะ
ขา จ้ะ ดอกขาสั้นๆเนาะ ตุปูอยู่จ้ะ อ้าวดอกนั้น พี่ดอกหนึ่ง อืมแต่ละดอกเนาะ พี่เอาตัวพี่ก่อน
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ เฮ็ดในนี่ขาสั้นๆเนาะ
เลาะเก็บนำหม้องเก่าพี่น้องเพิ่นเก็บเนาะ
จ้ะ
เด็มหาไปครับ เพิ่นเป็นเห็ดขาสั้นเนาะ
จ้ะ
หายากแน่ครับ
พี่น้อง
เก็บเห็ดเลาะทางครับ
ดอกงามๆเนาะโอ
โอ้
้
ย
ย ขา พี่น้องนะ
บ่แม่นว่าเฒ่าเด้เนาะหากดอกเพิ่นบานครับ
โอ้ยบ่าวนัด นี่
ขายาวๆเนาะ ป๊าดพี่น้อง
ในหลุมเนาะ
ออกในหลุมครับ
ขายาวแฮะ
อืมสกออย่างเด้ไต่มือ
อืม
เต็มกำครับ จุ่มเดียวเนาะ
งามเนาะ ว่าแต่สิบ่มานเนาะ
มาหมานเห็ดเลาะทางครับมื้อนี้ ข้างในเพิ่นก็แม่นเด้อสกอ
จ้ะ
เห็นแต่ดอกได้หลาย
โอ้ยนี่เนาะ
เห็นแต่สีได้หลายพี่น้อง
เกิดแต่ก่อนหมู่ว่าดอกนี้เนาะ
นี่แหละดูนี้ที่ละแกงเขาพริกเขาเกลือครับ ดอกยำปึดๆครับ
มาเอาดอกงามเพิ่นจ้ะ ขา เกิดในหลุมนี่ขายาวแฮงเนาะ
เพิ่นมักจะได้เนาะเห็ด เห็ดบดดินเพิ่น
จ้ะ มักในหลุมจ้ะ
มักออกในหลุมเนาะ สองจูมเนาะ
จูมเพิ่นจ้ะ ผือกำลังงามเนาะ งามเลย กำลังจูมเนาะ
มีแต่ขาใหญ่เนาะ
จ้ะ
เห็ดก็บ่ได้ออกไกลทางครับ
มีแต่ดอกจุกูจิกีเนาะ อืม ว่ามันบ่แม่นเห็ดเนาะ
สองดอกครับอยู่นี่
อืม
กำลังพอดีเนาะซ้ำ
จ้ะกำลังพือพอดีกินเลยจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดออกในเลาะทางเนาะสกอย
จ้ะ
ออกยาวนำทางไปเลยครับ
แถวเคยเก็บผัดบ่มีปานใดเนาะ ผัดอยู่นี่ละมนเบิดพี่น้อง
แถวหม้องบ่าวนัดเคยได้เก็บบ่มีเนาะ ย่างหานำทางครับ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันครับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้ะพี่น้องก็มาเบิ่งผลงานของเฮากันเลยจ้ะนี่จ้ะ มื้อนี้เฮาก็ได้เต็มตาเนาะ ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายเนาะบ่าวนัดผึ้งขาลายจ้ะเห็ดบดดินก็ได้เห็ดหน้าหวานสองดอกจ้ะพี่น้องก็เห็ดระโงกสี่ดอกเนาะ เห็ดระโงกนี่คือสิห่างแห้งเนาะบ่าวนัด
เริ่มห่างเนาะ
จ้ะเห็ดบดดินนี่มีแต่ดอกหนาๆใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ดอกขาใหญ่ๆเลยเนาะ ถือว่ามันอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เต็มตาอยู่จ้ะ สำหรับเห็ดของเฮามื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะมื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ